หัวก็ใหญ่เด้อพี่น้อง ขนาดมันคายเครื่องออกบ่เบิดเบิ่งจ้ะ เนื้อมันจะใสนะครับ ซดใส่กับน้ำตำบักหุ่งพี่น้องลองกินเบิ่ง บ่ต้องเอามือไปคนหลายเทื่อนะครับ บ่ต้องเอาตาออก เพิ่นรับประกันว่าบ่มีตาเมาว่า โอ้ย เนื้อกรึบๆๆ เลยพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งนะครับ ตำป่า ตำซั่ว ตำอิหยังก็บ่ฮู้กันครับ มันหลายอย่างหลายแนวเนาะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินแซ่บๆ นะครับ มื้อนี้มีนะครับ ของใหม่นะครับ หอยปทุมทองนะครับ ของพี่กรณ์นะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะทดสอบเอาไปกินเอาไปเลี้ยงนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ บ่าวฉลามจะขึ้นไว้ให้เด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อ เพิ่นว่ามันแซ่บนะครับ เพิ่นพัฒนามา 2 ปีว่าซั่น บ่มีตานะครับ บ่มีตาที่จะเฮ็ดให้มันเมาอิหยังนั่นนะครับพี่น้อง ที่เหมือนหอยเชอรี่ทั่วไปที่มีเนาะ อ่ะ มาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาใส่กันจักบาทเบิ่งนะครับ สำหรับอาหารของเฮามื้อนี้นะครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ใส่จักหน้อยนะครับ ครับ จ้ำน้ำ ทดสอบเบิ่งครับพี่น้อง แซ่บบ่ กินตำบักหุ่งคือเก่าครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮาขายดีแฮง เห็นไหม สิเฮ็ดกิน สิเฮ็ดกินหรือเฮ็ดขาย หรือเฮ็ดกินเองนะครับ ได้เบิด ผักกาดจอง แบบบ้านๆ นี่นะครับ โอ้ บางแฮงครับพี่น้อง เปลือกนี่แนมสอดเลยเบิ่งติล่ะ บางแฮง ครับ หอยนะครับ บ่มีตานะครับ เพิ่นว่านะครับ นี่บ่าวฉลามก็แบบสดๆ เลย ผมจะเอาแต่ขี้สุดมันออกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะคายเครื่องบ่ทันสุดนะครับ พี่น้องครับ ใส่จักหน่อยแล้วก็ นี่ครับ สิบอกนะครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ มันเป็นกรึบๆ ครับพี่น้อง แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อครับพี่น้อง เหมือนปลาหมึกกันนะครับพี่น้อง มันจะบ่เหนียวไหม เปลือกบางๆ แง้มซอสมันเบิดเลยไหม เห็นฮอดเครื่องใน พอเลี้ยงอยู่พี่น้อง เลี้ยงไปกินเองก็ได้ เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย อย่างเฮ็ดแหล่งอาหาร ใส่มือเลยเด้อพี่น้องบัด ขนมจีนครับ ใส่ลงไป นะครับ ของดีในสวน นกกระทาอบโอ่ง เฮ็ดเองมื้อเช้า แบบเด็ด นี่ฮะ ข้าวน้ำน้ำครับพี่น้อง โอ้ หอย มันนะครับเด้อ มันจะออกมาเบิดเลยครับ บางๆ นะครับ คันบีบก็แตกใส่มือนะครับเนี่ย บางแฮงนะครับเนี่ย มีบักถั่วมาแกมนำพี่น้อง เข้าท่าแฮงครับพี่น้อง พอเลี้ยงไปกินเองครับ แบบนี้ น่าสนใจแฮง ซดใส่กับน้ำตำบักหุ่งครับพี่น้อง ซดใส่กับตำบักหุ่ง เวลาเฮากินนะครับ หอยจั่งมันจะกรุบๆ แต่ปกติจะเป็นหอยเชอรี่สีทอง ที่เฮาเลี้ยงๆ กันเมื่อดังๆ เมื่อหลายปี เฮาก็ต้องเอาตาออกนำ มันสิเมา แต่ว่าตัวนี้เอื้อยเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้อง บ่ได้พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ออกจากห้องแล็บ ห้องงานวิจัยเขานะครับพี่น้อง แล้วก็เอามาให้เกษตรกรต่อยอด กรุบๆ ส่ำกันกับปลาหมึกเลยครับ เนื้อมันพลอย หัวก็ใหญ่เด้อพี่น้อง ขนาดมันคายเครื่องออกบ่เบิดเบิ่งจ้ะ เนื้อมันจะใสนะครับ ซดใส่กับน้ำตำบักหุ่งพี่น้องลองกินเบิ่ง บ่ต้องเอามือไปคนหลายเทื่อนะครับ บ่ต้องเอาตาออก เพิ่นรับประกันว่าบ่มีตาเมาว่า โอ้ย เนื้อกรึบๆๆ เลยพี่น้อง แซ่บจนหยุดบ่อยู่แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ เสียงไก่งวง มากินข้าวนำกันเลยครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งมา โอ้ย สุดยอด สุดยอดของความลงโตครับพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ นี่คุยกันกับตำบักหุ่งจักหน่อย กรุบกรุบ แซ่บจนหยุดบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเด้อครับพี่น้อง สวนเพิ่น เกษตรผสมผสานศูนย์เรียนรู้นะครับ ไปเบิ่งงานได้เลยนะครับ โอ้ แซ่บเป็นตาหน่ายเลยครับพี่น้องเด้อ เจ้าสิกินอีหยังแหน่หลายแฮง โอ้ย เผ็ดแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้ใดอยากลองเอาหอยปทุมทองนะครับ สายพันธุ์ใหม่ไปลองกินก็ทดสอบเบิ่ง เอาไปลองทดสอบ เอาไปเลี้ยง เอาไปกิน ลองเบิ่งก่อน ซื้อไปกินก่อนครับพี่น้อง ถ้าดีจั่งเลี้ยง เอาง่ายๆเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวฉลามขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจมาตลอดเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โอ้ย เผ็ดนะครับ พอซะก่อนเนาะ